ปวดหลังแขนชาไม่มีแรงไปโรงพยาบาลมาแต่เนี่ยผมบีระ,ะอยู่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมอยากแชร์ความรู้สึกว่าผมมีอาการปวดหลังไม่แน่ใจว่าจะเป็นหมอลองกระดูหรือเปล่าแขนเขินที่ชาไม่แรงเลยที่จะทำอะไรไปโรงพยาบาลมาหมอให้ยาแต่เนี่ยแบบ มน้อยใช่ไหมครับมันเยอะมากต่อปีที่ผมกินยาตัวนี้ไม่มีอาการอะไรเลยที่ว่าจะหายเหมือนเดิมทำไงก็ไม่หายก็เลยไประบายความรู้สึกให้กับเพื่อนฟังเพื่อนให้กินยาให้ทดลองกินยานี้มาเชื่อไหมครับจากผมไม่มีแรงผมปวดหลังผมดีขึ้นภายในหนึ่งเดือน นะขอบคุณเพื่อนที่ให้ผมมาทดล,ลองกินยาดูส่วนยาหมอผมไม่ได้แต่เลยเพิ่งไปรับยามาด้วยไม่กินเลยผมกินยาตัวที่ผมบอกแล้วมันดีขึ้นมีแรงขึ้นที่ทํางานได้กรรมได้พูดแล้วก็เหมือนแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมก็ยังมีแรงได้เหมือนเดิมเกือบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์จากที่ว่าไม่มีแรงร่างกายอาจารยงแตกแทบจะหมดบ้านแล้วเหลือไม่กี่ใบเรองจริง ก็ขอบคุณเพื่อนนะที่มาเอาสิ่งดีๆมาให้ผมมาได้ใช้มันได้ลอง